Genius Variety สวัสดีค่ะ มาพบกับครูฮ้วงและ Genius Variety นะคะ วันนี้ค่ะจะคาดไม่ถึงเลยว่ามีสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังชนิดหนึ่งนะคะ ที่อายุยืนยาวนานมาก นานกว่า 500 ปีอีกนะคะ นั่นก็คือปลาฉลามนั่นเองค่ะ ปลาฉลามที่เราพูดนะคะ อยู่ที่หมู่เกาะกรีนแลนด์ค่ะ อยู่ตรงบริเวณมหาสมุทรแอนตาร์กติกนะคะ ซึ่งก็มีนักวิทยาศาสตร์ท้องถิ่นนะคะไปเจอฉลามแล้วก็นำฉลามนั้นเนี่ยนะคะ มาทำการศึกษาแล้วก็วัดอายุ ซึ่งบางตัวเนี่ยนะคะมีอายุ 200 กว่าปี และบางตัวมีอายุถึง 512 ปี
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ
ถ้าจะเทียบกันออกมาแล้วนะคะ ก็แสดงว่าปลาฉลามเหล่านี้เนี่ยนะอยู่ตั้งแต่สมัยกษัตริย์เฮนรี่ขึ้นครองราชย์นะคะ อยู่ตั้งแต่สมัยเลโอนาร์โด ดาวินชีกำลังวาดรูปโมนาลิซาอยู่นะคะ
ฮุลาฮุลา ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเร เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา อะลาลาลาในทะเลเย่เย่
ปลาฉลามที่เราพูดกันนี้นะคะ เป็นปลาฉลามที่อยู่ตรงหมู่เกาะกรีนแลนด์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปลาฉลามนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีขนาดใหญ่ยาวนะคะ ถึง 7 เมตรค่ะ แล้วก็มีน้ำหนักเนี่ยนะคะ อยู่ที่ 12,000 กิโลกรัมนะคะ เป็นสัตว์ที่มีความเคลื่อนไหวช้านะคะ การเคลื่อนไหวของมันเนี่ยนะคะ มันจะมีการเคลื่อนไหว 0.3 เมตร ต่อวินาที ส่วนการเติบโตของเขาถือว่าเป็นการเติบโตที่ช้ามากเลยค่ะ 1 ปีเนี่ยนะคะ จะมีความยาวขึ้นนะคะ 1 เซนค่ะ สืบค้นต่อไปอีกนะคะ ก็จะพบความ Amazing ว่าโอ้โห กว่าเขาจะเป็นหนุ่มเป็นสาวสืบพันธุ์ได้นะคะ ต้องรอถึงอายุเท่าไหร่รู้ไหมคะ 150 ปีอะค่ะ
ฮุลาลาลาไปทะเลฮุลาฮุเร เย่เย่ทุกเวลาฮุลาฮุลา
บางคนอาจจะสงสัยว่าอะแล้วมั่นใจได้ยังไง ทราบได้ยังไงว่าปลาฉลามกรีนแลนด์เนี่ยเขาอยู่มาตั้งแต่สมัยกษัตริย์เฮนรี่ที่ 8 เขามีอายุ 500 ปี 300 ปี ทราบได้ยังไง นักวิทยาศาสตร์นะคะ ใช้วิธีการสืบค้นโดยการวัดอายุปลาฉลามค่ะ ด้วยวิธีการที่แม่นยำ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากเลยนะคะ เขาเรียกว่าวิธี เรดิโอคาร์บอน หรือภาษาไทยเรียกว่าการวัดด้วยวิธีคาร์บอนกัมมันตรังสี ปลาฉลามกรีนแลนด์เนี่ยก็ยังขึ้นแท่นค่ะ ถือว่าเป็นvertebrate ก็คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่ถือว่าอายุยืนที่สุดในโลกอยู่นะคะ ซึ่งความน่าทึ่งของมันตรงนี้นะคะ ถ้าจะมาเทียบแล้วนะคะ ก็แสดงว่าปลาฉลามกรีนแลนด์เนี่ยนะคะ เขาอยู่มากับโลกตั้งแต่มีสงครามโลกครั้งที่1 สงครามโลกครั้งที่2 แล้วเขาเนี่ยนะคะรอดพ้นนะคะ จากการทำลายล้างของนิวเคลียร์นะคะ แล้วก็การทดลองนิวเคลียร์ในมหาสมุทรหลายครั้ง ซึ่งก็ถือว่า survival skill สูงมากนะคะ การเอาตัวรอดนี่ดีมากเลยอะค่ะ
Morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day.
มนุษย์เนี่ยได้มีการค้นพบว่าในตับของปลาฉลามนะคะจะมีน้ำมัน ซึ่งน้ำมันในตับของปลาฉลามเนี่ยสามารถที่จะนำมาเป็นยารักษาโรคได้ อาจารย์นิวเซนนะคะท่านเดิมค่ะ ท่านก็กล่าวนะคะว่าส่วนใหญ่ปลาฉลามที่เราไปเจอนะคะจะเป็นปลาวัยรุ่นค่ะจะไม่ค่อยเป็นปลาผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าการเติบโตของเขาว่าลำบากยากเข็ญมากเลย ปัจจุบันเนี่ยนะคะเมื่อเทียบจำนวนปลาฉลามที่พบเนี่ยยังถือว่าอยู่ในปริมาณที่น่าเป็นห่วง ยังมีจำนวนน้อยอยู่ แล้วก็กลัวว่าจะสูญพันธุ์ไป
Day. When you say, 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 say that you love me.
ถ้าเทียบปลาฉลามกรีนแลนด์แล้วเนี่ยนะก็เหมือนกับ Time Capsule เป็นตัวบอกเราว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นยังไง และในอนาคตจะเป็นยังไงนะคะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อาจารย์คิมเพรเบลเนี่ยนะได้กล่าวไว้บอกว่าปลาฉลามกรีนแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานที่มีความมหัศจรรย์ทำให้มนุษย์รุ่นหลังเนี่ยสามารถเข้าใจค่ะ ผลกระทบของสิ่งมีชีวิตที่ได้รับผลกระทบจากมนุษย์ในสมัยก่อนได้
We'll drive on and follow the sun, making Sunday go on and on. Hey, hey.
วันนี้นะคะเรื่องราว Amazing Fact ของปลาฉลามกรีนแลนด์นะคะ หากรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ถูกอกถูกใจกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในทุกๆตอนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
This is my beautiful day. When you say, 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 say that you love me.